สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณตลาดมีนบุรีนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี สถานีตลาดมีนบุรี ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการทักทายคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ติดตามรับชมช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่ามาโดยตลอดนะครับสำหรับคอมเมนต์เนี่ยอันไหนเป็นข้อสงสัยนะครับตอบได้ก็จะ ตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับหรือ ทักทายเข้ามาพูดคุยตามภาษาพี่ๆน้องๆนะครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ก็เป็นสถานีตลาดมีนบุรีนะครับตอนนี้เขามีความคืบหน้าไปได้มากแล้วนะที่เห็นก็มีคานทางวิ่งนะครับเข้าไปที่ด้านบนชั้นชานชาลานะครับ แล้วมีการประกอบโครงหลังคานะครับตอนนี้ติดตั้งแล้วก็มุงหลังคาไปใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลือเพียงส่วนเล็กน้อย ด้านบนก็มีการทำ ชานชาลา นะครับมีบันไดนะมีลิฟต์โดยสารนะครับแล้วก็มีการตกแต่งภายในอยู่ขณะนี้ กำลังเริ่มมีการกันพื้นที่นะครับสำหรับจะสร้างทางขึ้นลงสถานี รูปแบบสถานีนะครับก็จะเป็นสถานีแบบ3ชั้นนะครับ3ชั้นคือเขานับจากชั้นถนนด้วยนะ เริ่มตั้งแต่ชั้นถนนนะครับก็จะมีการ ติดตั้งบันไดเลื่อนนะครับบันไดธรรมดาลิฟต์โดยสาร แล้วก็มีห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่างๆนะครับอยู่ด้านใต้สถานีนะครับหรือว่าชั้นพื้นถนนนะครับ แล้วขึ้นไปหน่อยก็เป็นชั้น2นะครับชั้น2ก็จะมีห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับมีเจ้าหน้าที่ออกบัตรโดยสารแล้วก็มีเครื่องออกบัตรโดยสารอัตโนมัติเครื่องแตะบัตรโดยสารก็จะอยู่ในส่วนของชั้น2นะครับ ส่วนชั้น3ก็จะเป็นชั้นชานชาลานะครับ รูปแบบชานชาลานะครับ ก็เป็นชานชาลาแบบข้างนะ ทางวิ่งก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวสถานีเขาตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางของถนนสีหบุรานุกิจนะครับด้านฝั่งเหนือก็จะไปติดกับตลาดจตุจักร2ในด้านทิศใต้ก็จะอยู่ใกล้ซอยสีหบุรานุกิจซอย16กับซอย18ตัวสถานีของเขาก็จะอยู่ระหว่างสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับกับสถานีมีนบุรี ยังไงนัดกันเนี่ยก็บอกให้ชัดๆนะครับว่านัดกันจุดไหนนะเป็นตลาดหรือเป็นสถานีมีนบุรีเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะไปกันคนละที่ครับ ก็เป็นสถานีที่ เหมาะมากเลยนะครับที่อยู่บริเวณตลาดมีนบุรีนะครับมีผู้คนเดินทางและรถเชื่อมต่อกันเต็มไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวรถแท็กซี่รถเมล์ วิ่งกันนะครับอยู่ตรงนี้กันเยอะไปหมดนะครับเป็นต้นทาง แล้วก็เป็นทางผ่านของรถเมล์รถสองแถว รถแท็กซี่ นะครับก็จะมีรถวิ่งกันตลอดเลยบนถนนเส้นนี้นะครับถนนสีหบุรานุกิจนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ตัวส่วนหลังคาเนี่ยโอ้โหติดตั้งเรียกว่าจะ 100% แล้วนะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงแครายมีนบุรีนะครับ ก็มีระยะทาง 34.5 กิโลเมตร มีสถานีทั้งหมดนะครับเริ่มต้นก็30สถานีนะเดี๋ยวก็จะมีส่วนต่อขยายไปเมืองทองธานีนะครับอีก ในอนาคตก็ประมาณ2สถานีนะครับก็จะเพิ่มเข้ามานะแต่เริ่มต้นนี้ก็จะมี30สถานีนะครับ ก็เป็นแบบยกระดับตลอดเส้นทางเลยนะครับ เริ่มต้นจาก แครายนะครับเข้าติวานนท์แล้วก็ไปถนนแจ้งวัฒนะมาที่ถนน รามอินทรานะครับเนี่ยผ่านมาสีหบุรานุกิจนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรีนะครับตรงนั้นก็ข้าม ถนนรามคำแหงไป ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีตลาดมีนบุรี ในอนาคตนะครับ ต้องมีผู้โดยสารมาใช้ตรงนี้เยอะแน่ๆเลย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ